สวัสดีครับ พูดถึงเรื่องน้ำท่วมแถวภาคกลางโดยเฉพาะอยุธยาเนี่ยเป็นปัญหาที่เรารู้กันดี เกิดซ้ำๆมานานมากเลยนะครับ
โดยเฉพาะตรงช่วงเมืองอยุธยาที่แม่น้ำมันแคบลงเหมือนเป็นคอขวด พอน้ำเหนือมาเยอะๆที่ไรก็ระบายไม่ทันท่วมตลอด
ซึ่งก็มีความพยายามจะแก้ปัญหานี้มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีโครงการใหญ่อันหนึ่ง โครงการที่เขาเรียกกันว่าเจ้าพระยา2หรือชื่อเต็มๆก็คือคลองระบายน้ำหลากบางบาน บางไทรเนี่ย มันคืออะไรกันแน่
ค่ะ
หลักๆเลยก็คือเขาขุดคลองใหม่ขึ้นมาเส้นหนึ่งเลยครับ ยาวประมาณ 22 กิโลกว่าๆใช่ครับ
อ๋อ เป็นทางน้ำใหม่เลย
เป็นเหมือนทางเลี่ยงเมืองให้น้ำ คลองนี่กว้างมากนะครับ บางช่วงนี่ 200 เมตรเลย ลึกก็ประมาณ 10 เมตร คือตั้งใจผันน้ำเลี่ยงตัวเมืองอยุธยาไปเลย
ค่ะ หัวใจสำคัญของคลองใหม่นี้ ก็คือความสามารถในการระบายน้ำ คือเขาออกแบบมาให้ระบายได้สูงสุดถึง 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
โหเยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเทียบกับตรงคอขวดเดิมๆที่อยุธยาเนี่ย มันรับได้น้อยกว่านี้เยอะ อันเนี้ยก็จะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการน้ำหลากจากทางเหนือได้แบบชัดเจนเลย
แล้วโครงการใหญ่ขนาดนี้งบประมาณนี้ก็คงไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ตัวเลขกลมๆก็ราวๆ 25,000 กว่าล้านบาทค่ะ
ครับผม แล้วก็ไม่ได้มีแค่คลองอย่างเดียวใช่ไหมครับ เห็นว่ามีพวกประตูระบายน้ำใหญ่ ๆ ด้วย
ถูกต้องค่ะ มีประตูระบายน้ำขนาดใหญ่เลย ทั้งหัวคลองท้ายคลอง แล้วก็มีประตูสำหรับเรือสัญจรด้วยนะคะ อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน ยาวตั้ง 300 เมตร กว้าง 23 เมตร แล้วก็มีสะพานข้ามคลองอีก 11 แห่ง ถนนเลียบคลองอีก 2 ฝั่ง
ครบวงจรเลยทีเดียว ตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ
ข้อมูลล่าสุดที่เห็นนะคะ ภาพรวมก็น่าจะเกินครึ่งทางไปแล้ว ประมาณ 56%ค่ะ เขาก็คาดว่าจะเสร็จทั้งหมดเนี่ยภายในปี 2569
อีกไม่กี่ปีนี่เองนะครับ งั้นประโยชน์หลักๆ ที่เราคาดหวังได้เลยก็คือ เรื่องลดน้ำท่วมในพื้นที่เป้าหมายเป็นหลัก
ใช่ค่ะ หลักๆก็คือช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาตอนล่าง คาดว่าจะครอบคลุมพื้นที่ได้เกือบๆ 2 ล้านไร่หรืออาจจะถึง 2.5 ล้านไร่เลย
แต่ผมว่าที่น่าสนใจมากๆ คือ โครงการนี้มันไม่ได้จบแค่เรื่องระบายน้ำท่วมอย่างเดียว
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ คือเขาออกแบบมาให้มีประโยชน์ด้านอื่นด้วย อย่างแรกเลยคือ พอถึงหน้าแล้ง คลองนี้ก็กักเก็บน้ำไว้ใช้ได้ด้วยนะคะ
อ๋อเหรอครับ เก็บได้เยอะไหมครับ
ค่ะเขาประมาณการว่าเก็บได้ถึง 15 ล้านลูกบาศก์เมตร ก็เอาไปช่วยเรื่องการเกษตรได้อีกเป็นแสนไร่เลย แล้วก็เรื่องน้ำกินน้ำใช้ด้วย
อืมอืมดีเลยครับ
นอกเหนือเรื่องน้ำแล้วนะคะ ยังเป็นเส้นทางคมนาคมทางน้ำใหม่ด้วยค่ะ เหมือนเป็นทางด่วนเรือ ให้เรือขนาดกลางใช้วิ่งเลี่ยงเมืองอยุธยาไปได้เลย
อ๋อ เป็นทางลัดให้เรือได้ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีถนนเลียบคลองอีก ก็ช่วยเรื่องการเดินทางทางบกได้อีกทางหนึ่ง
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่มองไปหลายด้านมากๆเลยนะครับ ทั้งแก้ปัญหาน้ำท่วมเฉพาะหน้า